สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาไปรู้จักกับพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่เรารู้จักกันในฐานะของพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย พระองค์ทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2495 ทรงเป็นพระราชโอรสเพียงพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระนามเดิม คือ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ พระองค์ทรงได้รับการศึกษาทั้งในและต่างประเทศ โดยทรงศึกษาที่ประเทศอังกฤษและออสเตรเลีย และสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยดันทรูน ซึ่งเป็นสถาบันการทหารชั้นนำของออสเตรเลีย พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทั้งด้านการทหาร ภาษา และการบิน พระองค์ทรงเข้ารับราชการทหาร และมีพระราชปรีชาด้านการบินเป็นอย่างมาก ทรงเป็นนักบินที่สามารถขับเครื่องบินได้หลายแบบ และทรงปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนในหลายพื้นที่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ 9 สวรรคตลง พระองค์ก็ได้ขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 10 แห่งราชวงศ์จักรี พระราชพิธีบรมราชาภิเษกจัดขึ้นอย่างสมพระเกียรติระหว่างวันที่ 4 ถึง 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระองค์ทรงได้รับพระนามอย่างเป็นทางการว่า พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมุ่งมั่น สืบสาน รักษา และต่อยอดพระราชปณิธานของในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยเน้นการช่วยเหลือประชาชน การศึกษา และการรักษาความมั่นคงของชาติ พระองค์ยังทรงห่วงใยประชาชนในยามที่ประเทศเผชิญปัญหา เช่น ภัยพิบัติหรือโรคระบาด ทรงพระราชทานอุปกรณ์ เครื่องมือแพทย์ และทรัพยากรต่างๆ อย่างต่อเนื่อง วันที่ 28 กรกฎาคมของทุกปี ถือเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ประชาชนทั่วประเทศจะร่วมกันแสดงความจงรักภักดี และถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ